เบเบดเอ็กที่ตาสั่งไว้มาหรือยังคะพี่เสือ
ยังไม่มาเลยอ่ะมันขายดีบริษัทเขาผลิตไม่ทัน
อ้าว ก็เมื่อเดือนที่แล้วพี่เสือบอกให้มารับวันนี้นี่ครับ
แล้วเนี่ยให้ตาจ่ายมัดจำไปไว้ก่อนเป็นเดือนแล้วนะคะ
จะให้ทำยังไงได้อ่ะเบเบดเอ็กอ่ะมันฮิตเด็กเล่นกันเยอะ
แต่ตาตั้งใจจะซื้อเป็นของขวัญให้ข้าวฟ่างกับเป่ยเป้ยอะสัญญากับลูกแล้วอะพอดีเขาสอบได้ที่หนึ่งไงคะ
บอกเขาฟังกับเป้ยๆรออีกสัก2-3 เดือนจะเป็นอะไรไป
งั้นพี่เสือก็คืนเงินมัดจำมาให้แม่ตาเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะได้ไปหาซื้อร้านอื่น
ถ้าไม่รอของอ่ะผมก็ริบมัดจำเลยนะ
ก็พี่เสือนะได้ตามมารับของวันนี้ แล้วพี่เสือไม่มีของให้ตาพี่เสือผิดสัญญาพี่เสือก็ต้องคืนเงินให้ตาสิคะ
ผมไม่คืน
พี่เสือคืนเงินมัดจำมาเถอะครับ
ทำไมพี่ต้องคืน
เงินมัดจำเนี่ยโดยหลักอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วถ้าไม่ได้ของเนี่ยก็ต้องคืนเงินให้กับผู้มัดจำไปนะครับ จะริบไว้ไม่ได้
ผมไม่คืน
พี่เสือก็จะผิดเรื่องฉ้อโกงไงครับ ผิดกฎหมายอาญา มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
ตกลงจะคืนให้ได้หรือยังคะ
อ่ะคืนให้ก็ได้
ก็แค่เนี้ย
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah!